ถ่ายหน้าหนึ่งเนี่ยนะ ขี้เหนียวกระดาษมาก หน้าหนึ่งถ่ายมาสี่หน้า ตาก็มองไม่เห็นอยู่แล้วเนี่ย นะต้องหยิบแว่นมายังมองไม่เห็นเลย ก็เลยบอกว่าเอาเอาเอาหน้าอะไรนะก็ได้มาแค่เนี้ย ได้ถ่ายใหญ่มาก อ่า อ่า อัลจุมละอัลมุฟีดะ ประโยคที่หนึ่งอ่าดูอัลอัมซิละ อัลอัมซิละแปลว่า ตัวอย่างอ่าอัลอัมซิละ อัลอัมซิละบางทีเราจะเจอมิสลู มาซาลูมิสลูมิซาลุนอัลอัมซิละ มาจากหมวดเดียวกันหมดเลย อ่าคำที่หนึ่ง อันที่หนึ่ง อ่าอันที่หนึ่งอัลบุสตานุ จามีลุน อัลบุสตานุจามีลุนอัลบุสตานแปลว่าสวย สวนสวนไม่ใช่สวย สวนบุสตาน อัลบุสตานุ สวนนั้น จามีลุนสวย อันนั้นใครชื่อจามีลาแปลว่าคนอะไร อ่า ถ้าใครชื่อเชคจามีลแปลว่าคนอะไร ฮะ ถ้าผู้ชายผู้ชายจะบอกว่าไง ฮาดะฮาดะวะลดุนจามีลุน บอกนี่คือเด็กที่เป็นไง ฮาดะรอจุลุนจามีลุน เราจะบอกผู้ชายคนนี้สวยไหม เราบอกว่า หล่อ เห็นไหมจามีลุน อัลบุสตานุจามีลุนสวนนั้นสวย ต้องสวนนั้นด้วยนะไม่ใช่สวนแห่งหนึ่งนะสวนนั้นสวย อันที่สอง อัชชัมซุ ตอลิอาตุน อัชชัมซุตอลิอาตุนดวงอาทิตย์นั้นเป็นไง อะไรสวยอีก นะ ตอลิอะตอละขึ้น ปรากฏขึ้นมาแล้วตอละ เวลาเวลาคนอ่านบารดันยีใช่ไหมหรืออ่านอะไรบทบุรไอ้บุรดะ ตอลาอัลบะดรุอะลัยนาใช่ไหมตอลาอัลบะดรุอะลัยนา
ตอนมา
ทันใดนั้นเป็นไง ดวงจันทร์เพ็ญก็เป็นไง
ขึ้น
ตอละก็
ปรากฏขึ้นปรากฏ
ปรากฏขึ้นมา แก่พวกเราอะไรนะแก่พวกเรา ที่เขาร้องกันจังเลยตอลาอัลบะดรุอะลัยนามิซานียาติลวะดะวะญะบะชุกรอะไรต่างๆอัชชัมสุตอลิอะตุน อันที่สาม ชัมมะ อาลียุน ชัมบะอาลียุน วารดะตัน ชัมมะยะชุมมุแปลว่าอะไร ดม หรือหอม ชัมมะ อาลีดมดอกวารดะดอกอะไร โรส อ่า อาลีดมดอกกุหลาบแต่ดอกกุหลาบดอกหนึ่ง นะเวลาเราแปล ชัมมะอาลียุนวารดะตันอาลีดมดอกกุหลาบดอกหนึ่ง นะ สี่ กอตอฟา อะไรนะกอตอฟาอะไร มุฮัมมัดุน ซะฮรอตัน กอตอฟาแปลว่าอะไร เด็ด เด็ดหรือบิดอ่า หรืออะไรนะ ปลิดนะกอตอฟามุฮัมมัดมุฮัมมัด เด็ดดอกแรกดอกไม้ดอกหนึ่งซะฮรอตันแปลว่าดอกไม้ บรรดาที่ผู้หญิงมาก็ชื่อจามีละห์บ้างคนชื่อวัรดะห์บ้างคนก็ชื่อซะฮรอบ้างนี่แหละ อ่าทีนี้เราจะได้รู้สักทีว่าหลานเราชื่อซะฮรอนี่มันแปลว่าอะไร บางคนมีหลานชื่อวัรดะถามว่าวัรดะแปลว่าอะไรไม่รู้ ก็เรียกเขาเขาเรียกมาก็เรียกกันไป
ฉันเลขเด็กต้องเป็นแปดเลขแปดข้างบน
แปลว่าไม่รู้ นะ อันที่ห้า
เลขแปดข้างบน แล้วเด็กเรียนเด็กไม่ถึงไม่ถึง يعيش السمك في الماء.
ยาอีชู อัสซะมะกุ ฟิลมาอิ อาชะยาอีชูแปลว่าอาศัยอยู่ สลามวะเราะห์มะตุลลอฮ์ ยายูนุสอันตะอันตะตาลิบฟิลฟิลมะฮดอัลอิลมีดดีนี
نعم.
อะอะลัยซะกะซาลิก
نعم.
อันตะดรัสตะฮาดิลจุมัล
نعم درست.
ฮัมดุลิลลาห์คอลาส اقعد واسمع ผมบอกกับยูนุสว่ายูนุสเนี่ยเรียนอยู่ที่โรงเรียนศาสนาวิทยาแล้ว ก็เรียนผ่านไปแล้วไม่ใช่เรื่องเขาบอกครับเรียนมาแล้ว <laughs> ตอบได้เลยไหมมาชาอัลลอฮ์ นะงั้นก็กรุณานั่งแล้วก็อยู่ในความสงบ <laughs> นะทบทวนมุรอญะห์นะดีมากเลย นะยาอีชูอาชะยาอีชูแปลว่าอาศัยอยู่ อัสซะมะกุแปลว่า
ปลา
ปลา
ตัว
ฟีแปลว่าใน อัลมะแปลว่า
น้ำ
น้ำ ปลานั้นอาศัยอยู่ในน้ำ นะ อันสุดท้าย นี่ตัวซานะครูเขียนหลายอย่างเหลือเกิน นะนี่ตัวซา ตัวซาอย่างนี้ใช่ไหมสามจุด เวลาเราเขียนริกอะเขียนตัวซามาใส่นี่เลย อ่าสามเป็นเป็น นะ เป็นตัวเป็นอะไรเนี่ยเขาเรียกอะไรไม่รู้ กลายเป็นหัวแหลมๆนี่ นี่แหละแทนสามจุด เพื่อความรวดเร็ว ยักซุรุนนะคีลู ฟี มิสรอ อ่า อันนะคีลคืออะไรต้นอะไร
พลัม
นะคีล อาหรับมีต้นอะไรเยอะ
พลัม
อินทผลัม ยักซุรุกาซุรอยักซุรุแปลว่า
มากมาย
มากมาย กะซีรุนใช่ไหม กัสรอกะซีรุน ต้นอินทผลัมมีมากฟีในประเทศมิสรอประเทศอะไรมิส
อียิปต์
อ่าอียิปต์ บ้านเราเขาเรียกไปมูเซ คนตะกอนไปเรียนจบมูเซมา ก็คือมิส ใช่ไหมมิสรอที่จริงชื่อเต็มเขา ชื่อเต็มเขาอียิปต์เนี่ยยุมฮูรียะ มิสรอัลอาระบียะ อ่านี่ชื่อเต็มครับ ยุมฮูรียะ ยุมฮูรียะตุมิสรอัลอาระบียะ อ่า ชื่อเต็มครับแต่ว่าเวลาเขาจะเรียนเขาจะเขาก็จะบอกว่ามิส ไปมิสไปที่มิส
มาแล้ว
และต่อไปเราก็จะรู้ว่าเอ๊ะไอตัวข้างหน้ามันฟีไอตรงนี้อ่านทำไมฟิลมา อะเนี่ยฟิลมาไอตรงนี้ไม่อ่านฟีมิสริน ทำไมอ่านทำไมไม่อ่านฟีมิสรินล่ะทำไมอ่านฟีมิสรอ เออมาแปลกอีกแล้วนะเอาไว้ก่อนนะเดี๋ยวต่อไปจะรู้ว่าทำไมตรงนี้ต้องอ่านฟีมิสรออ่านฟีมิสรินก็ไม่ได้ นะไม่เหมือนฟิลมานี่อ่านอยู่ในน้ำฟิลมาอี
Banyak
กัสรอแต่ตัวนี้เป็นฟีมิสรีไม่ได้ ฟีมิสรอ มิสรอนก็ไม่ได้นะมิสรินก็ไม่ได้มิสรุนก็ไม่ได้ นะ อ้าวทีนี้เรามาดูว่าถ้าเราสังเกตประโยคเราเนี่ย นะประโยคที่หนึ่งบอกว่าสวนนั้นสวย นะ ดวงอาทิตย์ขึ้น อาลีเนี่ยหอมดอกไม้หรือดมดอกไม้ มูฮัมหมัด เด็ดดอกไม้เอ้ยดมดอกกุหลาบ ปลาอาศัยอยู่ในน้ำต้นอินทผลัมมีมากในประเทศอียิปต์ นี่ถ้าเกิดคนหนึ่งคนใดเนี่ยมาถึงบอกว่า ตัดคำนี้ออก ไม่เห็น อยู่ๆมาพูดว่า เออ คุณยูนุส สวนนั้น สวนนั้น แล้วก็ไปเลย คนฟังเป็นไง สงสัยไอ้นี่มัน กินยาผิด อะไรมาสักอย่างหนึ่ง มันจึงบอกว่าดวงอาทิตย์ดวงอาทิตย์ดวงอาทิตย์ อะไรดวงอาทิตย์แล้วก็ไปเฉยไม่พูดต่อ หรือมาบอกว่าขึ้นมาแล้วขึ้นมาแล้วอะไรขึ้น หรือมาบอกว่าอาลีอาลีมันดม อาลีมันดมแล้วก็ไปละสลามอะลัยกุมอะไร เป็นอะไรเนี่ยกินยาผิดป่ะ ไม่สบายป่ะอดนอนฮะ มูฮัมหมัดเด็ด เฉยๆไป ปลาปลาอาศัยปลาอาศัยอยู่ปลาอาศัยอยู่อะไร อินทผลัมเยอะเลยอินทผลัมเยอะ ยังไง ถ้าพูดอย่างนี้เนี่ย มันให้ความหมายสมบูรณ์ไหม ไม่สมบูรณ์ ไม่สมบูรณ์ เพราะฉะนั้น การที่มีอะไรมี ประโยคหรือมีคำ จะเป็นสังเกตดูประโยคนี้มีกี่คำเนี่ย สองก็มีสองคำนี่กี่คำ สามคำนี่ล่ะ
สามคำ
สามคำนี่ล่ะ
สี่คำ
สี่คำนี่ล่ะ
สี่คำ
สี่คำเหมือนกัน หนึ่งสองสามสี่ หนึ่งสองสามสี่หนึ่งสองสามเออ ก็หมายความว่า คำว่าประโยคที่สมบูรณ์ก็คือประโยคที่ให้ความหมายเมื่อพูดไปแล้วเนี่ยให้ความหมายกับผู้ฟังเนี่ยอย่างเข้าใจอย่างครบถ้วนอย่างสมบูรณ์ นะแล้วก็ประโยคที่สมบูรณ์เนี่ยสรุปได้ว่าอาจจะเป็นจากอะไร สองคำก็ได้ สามคำก็ได้ สี่คำก็ได้หรือจะมากกว่านั้นก็แล้วแต่ แต่อย่างน้อยต้องไม่น้อยกว่าอะไร สองคำ ในในในลักษณะทั่วๆไป ยกเว้นบางกรณีพูดคำเดียวรู้เลยเออ ใครใครฮะยูนุส พูดคำเดียวเอ๊ะที่บอกว่าต้องมีสองคำสามคำอันนี้นอกนอกนอกหนังสือนะ แต่จำเป็นเป็นพื้นฐานเอาไว้ บางทีเรื่องอันนี้ไม่มีในหนังสือแต่ว่า บางทีพูดคำเดียว รู้เรื่องเลย
เป็นคำสั่ง
เป็นอะไรนะ
เป็นคำสั่ง
เป็นประโยคคำสั่ง
อุสกุต
อ่า ได้ แต่จริงๆแล้วในประโยคเนี่ยมันมีสองคำ อุสกุตอันตะท่านจงเงียบ ในกรณีที่เป็นคำตอบเนี่ย ทำอะไรอยู่ นอน พูดคำเดียวเลย ในลักษณะการตอบคำถามไปไหนมา ตลาด จบ สมบูรณ์ไหมสมบูรณ์ก็หมายความว่าไม่ต้องย้อนประโยคคุณไปไหนมาเอาผมไปตลาดมาไม่ต้องพูดให้ยืดยาวไปไหนมาตลาด เห็นไหม โอ้ยนางงามเขาเดินผ่านมาเต็มเลยนะโอ้โห สวย พูดเลยสวยเลย พูดคำเดียวเลย คนที่อยู่ในเหตุการณ์เป็นไง รู้ทันทีว่าอ๋อพวกนี้สวยทั้งนั้นเลย เห็นไหม นี่ก็เหมือนกัน นะแล้วก็ เอ่อ ส่วนในคำคำอธิบายข้างล่างเนี่ยผมคงจะไม่อ่านนะนะ นะคุณยัดอ่านไหมข้างล่างเนี่ย นะเพราะว่ามันจะใช้เวลา นะแต่ว่าที่ผมอธิบายไปเนี่ย นะเดี๋ยววันไหนเรามีความเข้าใจในภาษาอาหรับเราก็ไปอ่านดูแต่ว่าเรื่องใหญ่มีอยู่แค่นี้แหละนี่คือประโยคที่สมบูรณ์ นะ อ่ะมาดูหน้าที่สิบสองมาดูกฎหน่อย อัลกวาอิดก็บอกว่าอัตตรกีบู นะ อันนี้ลบแล้วนะ
อืม อ่า تركيب الذي يفيد فائدة تامة
ถ้าเราตั้งแต่เช้า
يسمى جملة مفيدة.
รู้
นะ โอ้ เขาไม่อยากใส่ เออเขาไม่อยากใส่ สงสัยไงไม่ได้ใส่
โอ้แล้วมันก็เป็น
ใช้ไม่เลย นานแล้ว เขาฟังดู เขาเขาไม่รู้เขา
ฟัง
จริงๆเรื่องของเรื่อง เออไม่อยาก ไม่เลยเขา สามารถ สามารถ จำบอกด้วยว่า คือแปลว่า กับ ด้วย การประกอบ เป็นรูป
كلمة
ให้ประโยชน์ ตามมาสมบูรณ์ ซึ่ง เรียกว่า ซึ่งเป็นที่ ประโยชน์ ที่ ให้กัน ที่จะไม่เหมือนกันเป็นการประกอบ ไม่ใช่ที่
อ่า นักเรียนดูนะครับ อ่าดูในหนังสือเขาบอกว่า อัตตรกีบุลลซี ยูฟีดูฟาอิดะตันตามะตัน ยูซัมมาจุมละตันมุฟีดะตันวะยูซัมมาไอตันกะลามัน เขาบอกว่าอัตตรกีบตรกีบแปลว่าอะไร
องค์ประกอบ
องค์ประกอบ รูป ประโยคที่ประกอบหรือการประกอบนะ ที่ยูฟีดูฟาอิดะตันตามะตันที่ ให้ประโยชน์ หรือให้ความหมายอย่างสมบูรณ์เนี่ยฟาอิดะตันตามะตัน นะ ให้ประโยชน์อย่างครบถ้วนสมบูรณ์ตามมะ นะอย่างที่เรา อัลลอฮุมะร็อบบะฮาซิฮิดดะวะติตตามะอ่าใช่ไหม มาแล้วตามมา อัลลอฮุมะโอ้อัลลอฮ์ร็อบบะผู้เป็นร็อบเป็นเจ้าฮาซิฮิดดะวะติตตา เจ้าแห่งอะไรฮาซิฮิดดะวะการเรียกร้องเชิญชวนอันสมบูรณ์นี้อัตตามะที่สมบูรณ์นี้ นะตามมา อัลลอฮุมะร็อบบะฮาซิฮิดดะวะติตตามะ นะเวลาถ้าเราอยู่อาหรับอาหรับถามเป็นไงตามามไหมตามาม เยี่ยมตามามเลย นะตามาม นะตัมมะนะตามามตามะ ยูซัมมาจุมละตัน รูปประโยคที่ให้ประโยชน์ฟังแล้วครบถ้วนสมบูรณ์เรียกว่าเป็นจุมละมุฟีดะคือประโยคที่สมบูรณ์หรือ ที่เขาเรียกอีกอย่างนึงว่าวายุซัมมาไอดอนเรียกอีกอย่างนึงว่ากาลามันนี่แหละคือคำพูด คำพูด เขาบอกต่อไปว่าวัลอัลจุมละตุลมุฟีดะตุประโยคที่สมบูรณ์เนี่ยก็ตะตะรอกกะบุมินกะลิมะตัยเนี่ยบางทีประกอบจากอะไร
สอง
สองประโยคเอาอักษัตหรือ มากกว่านั้น วะกุลลุกะลิมะตินฟีฮาแล้วก็ทุกๆคำกุลลุทุกๆคำในประโยคนั้นๆตัวอัดดูถือว่า ยุซอันมินฮาถือว่ามันเป็นส่วนหนึ่งของอะไร ของประโยคนั้นๆนะ เอาละเดี๋ยวเราลองมาอ่านกันดูอ่าทีนี้นักเรียนบ้างละ ครูอ่านมาเยอะแล้ว อ่า นะอัลยุมลามุฟีดะห์ย้อนกลับไปหน้าสิบเอ็ด อัลจุมละตุลมุฟีดะตุ อ้าว อ่านทุกคนนะทีนี้ต้องอ่านทุกคนเลยเรียนกันไปเลยอ้าว เดี๋ยวต้องถามชื่อก่อนเออลืมลืมตาอารุฟ ต้องฮะต้องรู้จักกันก่อนอันดับแรกอัตตาอารุฟ ถ้าครูถามว่ามัสมุกะต้องบอกว่าอิสไรอิสมี อ่าครูถามว่ามัสมุกะ
اسمي أحد.
อะ
اسمي أسري.
อัสรี
ซัน
อัสร อิสมีอัสร วะลาสใช่ไหม
Yes.
Yes
نعم نعم نعم
<laughs> วะลาสใช่ไหม
نعم نعم.
นะอัมไอ้วะ ฮาดะอัสรนะ ว่ามัสมุกะยาอาคี
اسمي إلياس.
อิสมีอิลยาสมัสมุกะยาอาคี
اسمي فائز.
ฟาอิสวะมัสมุกะยาอาคีอิสมียูนุสวะมัสมุกะยาอาคี
اسمي عبد الغفار.
อับดุลฆอฟฟาร์มาชาอัลลอฮ์บารักัลลอฮ์ฟีกมัสมุกะยาอาคี
اسمي متقي.
อิสมีมุตตะกีมัสมุกะยาอาคี
اسمي عدنان.
อัดนานวะมัสมุกีอันติยาอุคตีอิสมีอิสมีไซนับวะมัสวะมัสมุกียาอุคตี
ที่เรียนอะไร
نعم
ที่เรียนอะไร
اسمي رم
ที่
رم لا แปลว่าอะไรรอมละมามานารอมละ
เรียนอะไรที่ไหน
รอมละแปลว่าเม็ดอะไร